ชื่อเรื่อง มนต์รักปลายนา Love Spell in the Rice Field เรื่องย่อ ณ หมู่บ้านชนบทเล็กๆ ชื่อ ซอรัก ทางใต้ของเกาหลีใต้ชาวบ้านดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่ายตามวิถีเกษตรกรรม พระเอกของเรื่อง คังจุนโฮ เป็นลูกชายเจ้าของนาใหญ่ที่สุดในหมู่บ้าน แต่ไม่สนใจไร่นากลับอยากเป็นนักดนตรีในเมืองหลวง ในขณะที่ อีซูมี่ หญิงสาวจิตใจดีเป็นลูกสาวชาวนาแถบชายแดน เธอมีเสียงร้องเพลงลูกทุ่งเกาหลีไพเราะจับใจ ช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำนามาตลอดทั้งชีวิต และฝันอยากเป็นนักร้องวันหนึ่ง แต่เมื่อโชคชะตานำทั้งสองมาพบกัน ท่ามกลางทุ่งนาสีเขียวและเสียงเพลงดั้งเดิมทั้งคู่ได้ร่วมสร้างบทเพลงแห่งหัวใจ ที่จะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล บทซีรีส์ มนต์รักปลายนา ตอนเดียวจบ เปิดเรื่อง ฤดูใบไม้ผลิในหมู่บ้านซอรักเริ่มต้นขึ้นพร้อมกับเทศกาลขอบคุณพืชผล คังจุนโฮชายหนุ่มจากกรุงโซลเดินทางกลับบ้านหลังล้มเหลวจากชีวิตนักดนตรีในเมือง แม่ของเขาบังคับให้เขากลับมาช่วยทำนา เขาเบื่อหน่ายกับชีวิตชนบทและอยากหนีกลับโซลโดยเร็วที่สุด การพบกันครั้งแรก ในงานเทศกาลเขาได้ยินเสียงร้องเพลงไพเราะจากหญิงสาวคนหนึ่งบนเวทีชาวบ้าน เธอคือ อีซูมี่ หญิงสาวหน้าตาธรรมดาแต่มีรอยยิ้มอ่อนโยนและน้ำเสียงสะกดหัวใจ คังจุนโฮตกหลุมรักเสียงของเธอในทันที โดยไม่รู้ว่าเธอคือลูกสาวของครอบครัวที่ดินเคยมีปัญหากับบ้านเขา ความขัดแย้ง แม่ของจุนโฮไม่ชอบซูมี่เพราะคิดว่าเธอมาเพื่อจับลูกชาย แต่ซูมี่กลับไม่สนใจจุนโฮเลยในตอนแรก เธอมุ่งมั่นแค่เรื่องร้องเพลงและช่วยงานครอบครัว แต่แล้ววันหนึ่งจุนโฮได้ยินซูมี่แอบร้องเพลงของเขาในทุ่งนา เสียงนั้นไพเราะและเศร้าลึกจนเขาตัดสินใจแต่งเพลงให้เธอร้อง ด้วยความหวังว่าเสียงของเธอจะช่วยให้เขากลับมาในวงการเพลงอีกครั้ง ทั้งสองเริ่มซ้อมเพลงด้วยกันในโรงนาร้าง ทุกค่ำคืนกลางแสงตะเกียงและสายลมฤดูร้อน ความรักเบ่งบาน ทั้งคู่เริ่มตกหลุมรักกันอย่างช้าๆผ่านเสียงเพลงผ่านความเงียบในทุ่งนาและการจับมือที่เปื้อนดินโคลนแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น พวกเขาแต่งเพลงชื่อ มนต์รักปลายนา ที่เล่าเรื่องของสองหัวใจที่ผูกพันผ่านธรรมชาติ ผ่านวิถีชนบทและความฝันที่อยากส่งเสียงไปถึงฟ้า พายุแห่งอุปสรรค เมื่อมีแมวมองจากบริษัทเพลงในเมืองมาได้ยินเสียงซูมี่เข้าโดยบังเอิญ เธอได้รับโอกาสเข้าวงการแต่ต้องทิ้งชีวิตที่นี่และต้องแยกจากจุนโฮ แม่ของจุนโฮยิ่งไม่พอใจซ้ำเติมด้วยการเผยความลับว่าพ่อของซูมี่เคยเกือบทำให้ที่นาของบ้านพังพินาศเมื่อหลายปีก่อน ซูมี่รู้สึกผิดและอยากถอยห่างแต่จุนโฮกลับไม่ยอมเขายืนยันว่าอดีตไม่ใช่เรื่องของพวกเขา และเขารักเธอในแบบที่เธอเป็น จุดเปลี่ยนสุดท้าย ในวันแข่งขันร้องเพลงระดับภูมิภาค ซูมี่ตัดสินใจขึ้นเวทีและร้องเพลง มนต์รักปลายนา ด้วยน้ำตา แต่แล้วเธอหยุดกลางเวทีแล้วพูดว่า เสียงของฉันไม่มีความหมายถ้าหัวใจฉันไม่มีเขาอยู่ด้วย เธอลงจากเวทีและวิ่งกลับไปหาจุนโฮที่โรงนาทั้งสองกอดกันท่ามกลางสายฝน อยู่ด้วยกันที่นี่ เราจะร้องเพลงให้โลกฟังจากปลายนาแห่งนี้ก็พอ บทสรุป หลายปีผ่านไปจุนโฮและซูมี่เปิด สตูดิโอเพลงปลายนา เชิญนักร้องลูกทุ่งหน้าใหม่มาอัดเพลงฟรีๆ และเปิดค่ายเพลงเล็กๆที่ขายเพลงออนไลน์จากท้องทุ่ง เพลง มนต์รักปลายนา กลายเป็นตำนานใหม่ของหมู่บ้านซอรัก และในวันเปิดตัวอัลบั้มแรกลูกสาวตัวน้อยของพวกเขาก็ขึ้นเวทีร้องเพลงแทนแม่ เสียงใสๆดังขึ้นกลางทุ่งนา เหมือนเสียงแห่งโชคชะตาที่ส่งต่อความรักไม่รู้จบ